ครับแล้วก็ทำให้เรา relax มากขึ้นครับ
เออมีเพื่อนไหนไหนเอ้
เนี่ยวันนี้
ยมีเพื่อนในค่าย
ใช่ครับมีเพื่อนๆในค่ายมีพี่นิวี่มาด้วยครับ
เออ เออเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ รวมๆตอนแรกก็ตื่นตื่นเต้นครับตื่นเต้นแต่ตอนนี้ก็
เออ
relax มากขึ้นครับผม
อ่าฮะเป็นการทำงานในค่ายตอนนี้สำหรับริวเป็นไงบ้าง
ก็ ขอฝากผลงานเลยแล้วกันนะครับ
เออได้ข่าวได้
เออเอามีอะไร
อ่า
ข่าวว่าจะได้ข่าวว่าจะมีผลงานกับม่อนใช่ไหม
บ้าง
ใช่ก็อ๋อตอนคือจริงๆอ่ะเรากำลังถ่ายกันอยู่ไปไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วครับสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็คือเป็นเรื่องชื่อว่า
อ่า อืม
That Summer ครับผมก็ผมเล่นเป็นหมอครับเป็นหมอหมอวุฒิครับแล้วก็พี่ม่อนเล่นเป็นนายหัวครับแล้วก็
อ่า อ่า หมอวุฒิอ่า อ่า
เนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่เนาะก็คือจริงๆอ่ะเออผมเชื่อว่า
เออ
เวลาเวลาเราเล่นซีรีส์เนี่ยครับมันจะมีปมแตกต่างกันเนาะแต่คือปมของคู่ผมเนี่ยจะเป็นปมปัญหาแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
เออ เออ อ่า
อ่าใช่ครับ
มีฉุดกระชากลากถูกันไหมลูก
แต่
ใช่ครับก็
มีความในหัว มีความแบบว่าคุณหมอ
อ่าใช่ครับเพราะว่า
อย่างนั้นเลยเหรอ
คือเหมือนเราอ่ะอยากเปิดตัว
อ่า
อยากแต่งงานอยากอะไรต่างๆแต่คือเขาอ่ะเป็นในหัวก็คือต้องมีมีการปกปิดครับผม
เออ เออเออ
อ่า
อ่าจะประมาณนี้
เป็นเป็นริวม่อนหรือม่อนริวคะ
ม่อนริวครับ
อ่
อ่า
มันเนี้ย
แต่
า
ครับ
บทบาทมันไกลตัวไหมพอมาเป็นคุณหมออะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆ กองเนาะอ๋อจริงๆ
เออ
ถามว่าไกลไหมก็ก็ไกลครับเพราะว่าถ้าไม่ได้มาเล่นเรื่องเนี้ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้มีโอกาสเล่นเป็นหมอหรือเปล่าแต่คือจริงๆอ่ะผมอะอยากเล่นเป็นหมออยู่แล้วเพราะว่าช่วงเนี้ยมันมีซีรีส์หมอเยอะเนาะเราก็เห็นแล้วแบบเฮ้ยหมอหมอเท่เหมือนกันเนาะ
อ่า อ่า เออใช่ใช่ เออ
อ่าก็เลยแบบเราไปทำ research มาครับว่าหมอต้องพูดยังไงต้องเดินยังไงต้องแสดงกิริยาท่าทางยังไงซึ่งจริงๆอ่ะมันห่างกับตัวเรามากใช่ครับคือหมออะต้องพูดช้าครับ
เออ อ่า
อ่าพูดช้าๆค่อยๆพูดครับใจเย็นๆมีความน่าเชื่อถือเนาะ
อ่าฮะ
อย่างลุคที่เราจะได้เห็นในซีรีส์มันจะเป็นไหนแบบไหน
อ่า
คุณหมอ
เป็นหมอเลยครับ
หมอแบบไหน
นุ่มนิ่ม น่ารัก ดุดัน
หมอหมอสาขาอะไรก่อน
ก็ เป็นหมอทั่วไปครับเพราะว่าจริงๆอ่ะเออเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นในเกาะเนาะคือเราอ่ะเป็นหมอนายแพทย์ที่ไปเรียนกรุงเทพมาแล้วกลับมาประจำอยู่ที่เกาะ
เอา เออ อ่า
อ่าใช่ครับ
แล้วมีม่อนแบบช่วยเรื่อง
อ๋อ
ในเรื่องอะไรบ้าง
คือจริงๆอ่ะต้องต้องบอกก่อนครับว่าโชคดีมากเนาะที่ได้ได้มาเล่นกับพี่ม่อนเพราะว่าพี่ม่อนเนี่ยผ่านซีรีส์มาเยอะมากนะครับใช่แล้วเขาก็เหมือนพาให้การแสดงเราเนี่ยยกระดับขึ้นไปอีกอีกหนึ่งระดับเลยครับใช่
อ่า อ่า อ่าคุณคุณมันเขาสอนเทคนิคอะไรบ้าง
โหเยอะมากเลยครับคือสมมุติเวลาเราเราเข้าซีนกับเขาเนี่ย
อ่า อ่า
เวลาเขาอยากทำอะไรเขาก็จะทำตามความต้องการของเขาเนาะแบบอยากจะจับอยากจะมองอยากจะอะไรเงี้ยแล้วก็เขาทำให้เรา
อ่า อ่า
relax แล้วก็กล้าที่จะเล่นกล้าที่จะออกจากกรอบที่ตัวเองวาดไว้ครับ
อ่า
ท้าทายไหม
เขินครับมี มี คือถ้าตามบทบาทเนาะก็คือแบบเป็นนายหัวเนาะ
เออ
นายหัวที่คน
เขารุนแรงไหมเขารุนแรงไหม
ก็คือจริงๆอ่ะเขารุนแรงกับคนอื่นแต่นุ่มนิ่มกับผมอ่าต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ
อ๋อ นุ่มยังไงมันมีมันมีฉาก love scene เยอะไหมเรื่องนี้สำหรับเราสำหรับ
เยอะครับคือ
โอ้โห ผู้ใหญ่เยอะนะเออไม่ใช่วัยเด็กแล้วอ่ะ
ขึ้นชื่อว่าพี่โจเป็นผู้กำกับเนี่ย
อ่า
เนาะก็คือเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือพี่โจก็ทำ Heart Killer เนาะเรื่องเรื่องที่เพื่อนดังเล่นไปก็ถือว่าพวกพวกภาพหรือ
เออเออใช่ใช่ ไปเออ
ซีนต่างๆที่เขาปั้นเนี่ยสวยอยู่แล้ว แล้วก็ love scene เนี่ยดีอยู่แล้วแน่นอนครับผม
อ่าฮะ
ถือว่าท้าทายสำหรับชีวิตเราไหม
คือไม่นะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะตั้งแต่ผมผมเห็นตั้งแต่ Heart Killer เนาะที่เพื่อนเล่นรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีโอกาสได้ทำงานกับพี่โจสักครั้งแล้วตอนนี้ก็มีโอกาสแล้วครับผม
อ่ะไหนไหนไหนก็ไหนไหนแล้วไหนไหนพูดเรื่องซีรีส์ฝากให้กับแฟนๆแล้วกัน
ดีแล้วเรื่องประเด็นงาน
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง That Summer ด้วยนะครับ ผมเจอเจ้าชายที่ชายหาดครับ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ผมอย่างเดียวกับพี่ม่อนนะครับ
เอา เออ
คือมีวินนี่สตางค์ด้วย
ชื่อดีจังเลยผมเจอเจ้าชายที่ชายหาด
ครับผมมีวินนี่กับสตางค์แล้วก็มีนีโอกับมินครับผม
อ๋อมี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 ทีม support เออ
ทุกคนใช่ อ่าใช่ใช่คือทุกคนเนี่ยเอ่อตั้งใจทำงานกับเรื่องนี้มากครับ แล้วเรื่องนี้จริงๆโลโลเนี่ยเราอะถ่ายต่างจังหวัดกันหมดซึ่งภาพอะสวยแน่นอนอยู่แล้วครับฝากติดตามด้วยนะครับ
เออ ปีนี้ได้ดูไหมลูกปีนี้ได้ดูไหม
ดูแน่นอนครับปีนี้ใกล้แล้วครับ
อ่าเร็วๆนี้เร็วๆนี้จริงเปล่า
ใช่ครับผมใกล้แล้วครับ
อ่าโอเค
รอดูนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ตีกอล์ฟจริงเหรอ
ครับ
ครับผม
เธอตีกอล์ฟเหรอเธอเล่นกอล์ฟเหรอ
อุ้ย อันนี้ผมคอดำ